อ่าสวัสดีครับ ทักทายยามเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้อง ก็สวัสดีทั้งพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สิบสี่กรกฎาคมเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดินทางเข้าป่าแต่เปลี่ยนไม้พี่น้อง เข้ามาไม้บันบก มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าไม้บันบกสีหมานบ่สิได้สีหมานเฮ็ดหยัง ลุ้นน้ำกันยาวๆพี่น้องกันอยู่ป่าคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เปลี่ยนไม้จากป่าหนองเมกมื้อนี้เดินทางเขาไม้ป่าบันบกพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สิบสี่กรกฎาคมปีหกห้า มาลุ้นน้ำกันพี่น้องไม้ป่าบันบกสิหมานบ่ ยายเกดพอแล้วบ่ยายเกด
พอเฮ็ดหลังแหละ
น่าแล้ว
สวัสดีค่ะมาหลุดน้ำยายเจดเด้อจ้ามื้อนี้มาปลาบ้านบก
ลุ้นน้ำกันไม้ป่าบันบกพี่น้องสิได้สิหมานคือป่าหนองเมกบ่
ใช่ค่ะ
พอแล้วเนาะ
โอ
เป็นหนาแหลง้ามๆเลยนั่น
ย งามเลยพี่น้องเลย เฮ็ดดอกหลายหลายปลาบ้านบกนี่
อืมเฮ็ดดอกขึ้นลายแห้ง
เอฟซีผู้ใดหูหมองก็มาเด้อจ้า คิดว่าได้นะ โอ้ยเฮ็ดลังแหล่เนาะแม่น
เฮ็ดดอกเฮ็ดลังแหล่เฮ็ดดินเฮ็ดดอนทั่วไปล่ะพี่น้องเห็นเรื่อยอยู่
เฮ็ดข้าวดอกข้าวดิน
งามเนาะยายเกด้น่าสิเต็มห่มอยู่
อุ ย แม่นกะว่ามันสิเต็มห่มละ
หาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ ลักๆสิได้สิหมานเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดผึ่งเฮ็ดละโงกหรือว่าเฮ็ดดอกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปกะล่อรุ่นละพี่น้อง นั่นยายเกดมันมาหลายเลยตัวพี่น้องนี่
ประมาณแล้วเฮ็ดข้าวดินหลายเด้
เก็บก่อนถ่ายคลิปเด้อพี่น้องนี่ เป็นเฮ็ดร่วมทั่วไปเฮ็ดดินทั่วไปล่ะพี่น้อง เฮ็ดลังต่ำบ่
เฮ็ดข้อปลาตะแบง
เฮ็ดก่อเฮ็ดแดงหนา
เห็นบ่ เออ เฮ็ดแดงหนา
อืม
เว้าจนวางค่อยถือ
<laughs> นี่เด้ดอกหนึ่งจูมเด้นี่
โอ้
อ่ะ
เอาออกเบิดตัวเฮ็ดตัวนี้
อืมเกิดมาถูกเฮ็ดเด้อพี่น้อง มันเป็นปวกหยังไรยายเกดบัด
พวกน้ำแข็ง
แม่นบ่
เออ พุ่นขาน่ะแม่นอีหลีเด้นั่น
อุ้ยขา มันคือบ่หลายเนาะ
เอามันเยือนเนาะ
มันเยือนบ่ฮะ
อืม
พอมวยใหญ่เลยเด้พี่น้องเอ้ย
พี่เด้เพิ่นเจ็บแล้วพี่น้องเพิ่น
โหน
<laughs> ขา
<laughs> เอาพี่น้องรุ่นเบิ่งสิมีหลายมีหน่อย
ลงที่ เออ ว่าบางทีมันออกใจเด้
อืม ลองหาดีๆเบิ่ง
อืมนี่จุ่มหนึง อีก บ้า
ขอยมใหญ่ๆเด้เนาะ
ไม่มันต้องพอแม่
จิ้มคักๆเบิ่ง เอาอีกดอกหนึง เก็บไปเก็บมาไปพอหมูใหญ่ซะแล้วเนาะ
ที่อีก ไม่ บ่แน่บ่นอนแล้ว
เอานี่จุ่มหนึงพี่น้อง
บอกน้ำก้นมัน
อืม <laughs>
<laughs> หาดีๆหาดีๆสี่ดอกหนึ่ง
จุ่มบ่
บาน
ตาแง่พี่น้องเฮ็ดปวกออกยายไปทั่วเลยบัดนี้
<laughs> เดี๋ยวหลุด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 
เอานำไปเลยบ่แน่เด้อตำหมูใหญ่ก็เป็น
แม่จูมบ่นี่นั่น เอาเขาถ่าอยู่ตัวละเนาะ
อืม นี่จักดอกสามดอก
สามดอก โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย เอา
ขางามแม่งเนาะ
อือ
เอารุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น นี่จูมพี่น้อง
บ่แม่นสิมานแล้วบ่พี่น้อง <laughs>
<laughs> ปวกจิกเนาะ
อืม
ปวกจิกปวกน้ำแกงนะจูมน้อยๆ
อืม
เอาตัวนี้ปวก
อ่าเฮ็ดปวกตาบเด้อตัวนี้พี่น้องเออโอ้ยยังกินขา
เฮ็ดตาบพี่น้องปวกตาบโอ้ยขาเขากินไปแล้ว
ขาเขากิน
อืมดอกยังได้อยู่ดอกแรกพี่น้อง
อ่า ยายเกดดอกเดียว
<laughs> ยายเกดเฮ็ดดอกเดียวนี่
ไปใส่กับบ่
แต่ก็ ไปใส่ก็คือเก่าเนาะ
<laughs>
เอาวันนี้เด้อพี่น้องรุ่นน้ำกันมื้อนี้ทั้งเทื่อกับเป็นหลายดอกกับเป็น ก็นาแหง
ก็น่าแห้งเด้อพี่น้อง
มันสิเกิดบัตถุเฮ็ดเด้อนี่
ออกเบิดทุกเฮ็ดปัญหาเดือนหกเนาะยังกินหัวเพิ่นหัวตก
อืม
อุ้ยเนาะ
เอาไม้ป่าป่าบันบกมีถูกเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้อง
ทุกเฮ็ดยังวะ
เขาหน่อยบ่
เพิ่งเขาน้อยบู๊ยบ่แม่นสิออกเบิดทุกเฮ็ดอีหลีตัวนี้ตรงไหน
เอาตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่โอ้บ่
ตัวนี้ก็หลังเขียว นี่ก็หลังเขียวอีก
ออกเบิดทุกเฮ็ดเนาะ
อืม ก็หลังเขียวอีกดอกหนึ่ง
ออกปัญหาเดือนหกเนาะ
อืม จูมพี่น้องกอหลังเขียว
อ๋อพี่น้อง ปาดมางาม
เฮ็ดหยัง กอหลังเขียวอีกอู้จูมงามงามพี่น้อง
ในตะลุนนี่ตรงนี้เนาะ
อืมอุ้ย
เฮ้ย
จูมนี่ก็งาม
คุณทางพี่บ้าน
บานบ่ดอกบานมันพี่น้อง
บ้านมันใส่ได้อยู่
บานยังโอเคอยู่ ตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยพี่น้อง
โอ้ยเนาะ มาเอาหันมามีเห็ดเด้อ
อืม เริ่มมีเห็ดแล้วเด้อพี่น้องบานนี้ พอหลากหลายเห็ดละ
ตรงนี้
นั่นเมืองตาจะเกตเครื่องตาละ
นั่นเห็ดหลังเขียว
บางช็อตบางตอนกับบริไทยถ้ำเด้อพี่น้อง เอานี่ดอกนึงพี่น้องเห็ดหลังเขียว ตอนนี้เครื่องตาจะเกตไปแล้ว
โอ้ยงามแม่
อุ้ยยายเกตบ่ต้องห่วงเอามาสองตาอยู่หมดนี่
โอ้ ย <laughs>
<laughs> ให้มันหมานเป็นหยัง
แมนจูมนั่นแมนบ่โอ้ตัวเจ้าของ
จุ่มบ่อ๋อ
แมนนี่จูม
ใส่ละจุ่ม
นี่เด้
เอามีอยู่ติ
นั่น
โอ้นั่นจุ่ม
พี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ยจูมงามๆเลยพี่น้องนั่น เอาดอกนี้เขารวมโครงการ
คนละเครื่อง
<laughs> เครื่องหนึ่งเพิ่นเอาไปแล้ว
เออ
มันหลากหลายเห็ดเด้อพี่น้องทั้งนั้น
หลังเขียวคือกัน
หลังเขียว เอาจุ่มงามๆพี่น้อง
เบ้ ย
ก็หลังเขียวเพิ่งขี้มินพี่น้องปุ้ยจุ่มบวบดีแห้ง
จุ่มบวบขนาดพี่น้อง
พูด
อุ้ยแต่แต่พี่น้อง
ก็หลังเขียวพี่น้องนั่นถ้าบ่เปิดใบตองบ่เห็น
แม่น
เอาสี่ดอกนึง อู้เกือบเหยียบก็มีไอ้เกตแมนเบิดพี่
เอ้ยระวังเลย
ใต้ใบตองนี่
ตีตาอย่าไปเหยียบเห็ดเด้อ
เอา พี่พี่ ถอยกล้องพี่น้อง
มันยังมีจุ่มอยู่บ่ โอ้ยงามเนาะ
อยู่ใต้ตอง อ่ะรุ่นพี่น้องสิหมานหลากหลายเห็ดเด้อพี่น้องมานี่แต่ละโงกบ่ทันเจอพี่น้องน่าแลดอกนึง
อืมออกจังไดเอ้ยคือออกดอกเดียว
ดีใจเบิดว่าแม่นเห็ดปวก <laughs> อย่าเกลียดจนสิแลนใส่บ่แม่นพี่น้องบาดนี้
อืม กออีหลี
ดอกแรก ผึ่งขาวมันคืองามแต่
อืมแต่เขาบ่เอาก่อนพี่ได้จีมันเห็นบ่
อืมปกไว้
พวกไว้ก่อน
ปกไว้อยู่เลยล่ะพอเฮ็ดแต่ว่าบ่ตาม <laughs> บ่ตามเอาจักเทื่อ เอาเครื่องตาแล้วล่ะพี่น้อง ลาเค็ดเลยมื้อนี้ แต่ละโงกบ่ทันพอเนาะ
ก็ดอกนึง
พอดอกหนึงเออแม่น้องจุ่มหนึง
นี่ดอกกระโพดโพดเนาะ
เฮ็ดดอกก็เต็มทีบอยู่พี่น้องเอ้ยฝุ่นเบิ่งแน่
พี่ เอา
เฮ็ดดอกเฮ็ดแดง เอานี่จุ่มหนึงละโงก เฮ็ดดอกหลายอีหลีมื้อนี้
อืม
พวกเฮ็ดแดงน้ำหมากพี่น้องเต็มถีบอยู่ฝุ่น เพิ่งขาวพี่น้องขึ้นใหม่
โอ้ยขึ้นใหม่เด้อพี่น้องขอข้างทางเลย จูมหลายแห้งพวกไว้
อืมเสือลายแห้ง
โอ้ยขาเป็นขา
เพิ่งขาวปุ้ย เขาท่าเด้อพี่น้องปลาไม้บันบกพี่น้อง
พี่ พี่ ออกใหม่เบิด
มันให้ในนัดเขาขึ้นคู่นี่เฮ็ดกอแม่นบ่
เฮ็ดกอแมน
เอามีสารพัดเฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ จุ่มนึงพี่น้องเพิ่งขาว
โอ้ ย
ละโงกพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดละโงกเด้อพี่น้องนี่ เป็นดอกน้อยๆไข่ละโงกเหลืองพี่น้อง ไข่เดียว นั่น มันกำลังเริ่มขึ้นพี่น้องเมืองเนี่ยนะ
อืมกำลังดันดินขึ้น
เป็นละโงกเหลือง
แม่นบ่
แม่โงกเหลือง
เอออีหลี
หมออื่นมาเฮ้อเต็มจะเกินหลาย เปิดได้เดี๋ยว <coughs> พี่น้องเมืองแน่มันยังเป็นไข่อยู่
อืม โอ้
เป็นละโงกเหลือง
แม่น
เกิดตามป่าใหม่ขย่อมล่ะพี่น้อง
นี่คำมันขึ้นแนวนี้มันจะเห็นเงา
อืมก็คือแนวเนี่ยเสียนเร็วอยู่ ถ้าเป็นไข่ใบตองกบก็แล้ว
กัน หน่อยแห้งเลย หน่อยแห้งเลย
อีกสามจุ่มพี่น้องละโงกเหลือง
นี่มองเขาไต่แต่ขึ้น
อืม เขาไต่ไปก่อนเนาะนี่มันขึ้นมาใหม่ย่ามมือเสา
อืม
เอากสิมันเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้องมาไม้บันบกมื้อนี้ รุ่นน้ำกันสิเต็มตายายเกตบอกกับพ่อลาเฮ็ดอยู่พี่น้อง ว่าสิเป็นเฮ็ดนาแหลเฮ็ดดอกเฮ็ดดินทั่วไปขาวดินพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆ มีหลากเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ตัวนี้เป็นเฮ็ดปากนกแก้วเด้อพี่น้องนี่แกงแสบคือกัน
รสชาติที่กันเลยก็เห็ดปวก
อืมที่หวานคือเห็ดปวก
นี่ละก็เห็ดละโงกสิออก
อืม เอาขอปากนกแก้วก็เอาพี่น้องแกงแสบคือกัน ละโงกก็มีอยู่พี่น้องเกิดป้าปลาย คาดว่าบ่โดนดอกคือ ตามไปเรื่อยๆรุ่นไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง เอาถุงน้ำอ้อยพี่น้องสามดอก
มันเถาถิ่มเบิดทางหลัง เปื่อย
หมานหลากเฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องมาป่านี่ ลักๆหลายแห้งคือเฮ็ดพวกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมล่ะพี่น้องหลายแดงขาลายดอกหนึ่งพี่น้อง เอาผึ่งขาวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นละโงกแดงพี่น้อง บานหนึ่งกับจุ่มหนึ่ง
ออกก็หลายแฮะ
ออกว่าเป็นหมู่เนาะ
บ่
หลังเขียวดอกหนึ่ง เฮ็ดดอกเฮ็ดดินเอาเบิดมานี่หลังเขียวอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ยายเกดรออยู่ทาง อุ้ยดอกยางงาม มีหลากหลายเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่คนก็หลายคือกันสายมามีดอกหนึ่งพี่น้อง
มันนอนถ่าอยู่
อ๋อกระมาหลายเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องแต่บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> ที่เต็มตายายเกดแล้วล่ะพี่น้อง
เป็นเห็ดรวม
หลักๆเลยก็สิเป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมล่ะพี่น้องเลยบ่ค่อยได้ถ่ายทำที่ถ่ายทำแต่พวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดผึ่ง ส่วนเฮ็ดดอกเฮ็ดดินยายเกดเก็บอย่างเดียวพี่น้องกระมานอยู่สิเต็มตาล่ะ เฮ็ดแดงพี่น้อง <coughs> มันๆหลักๆก็สิเป็นพวกเฮ็ดดินนี่ล่ะพี่น้อง ส่วนละโงกกำลังเริ่มตัวนี้เฮ็ดหนาขาวเฮ็ดขาวดินขึ้นใหม่
อีกตัวนึง
อีกจุ่มนึงพี่น้อง เป็นเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดิน ตัวนี้เห็ดแดงพี่น้อง
นี่คือดอกงาม
มันขึ้นใหม่เด้อพี่น้องพวกเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดหนาขาวพวกนี้อีกดอกนึง กำลังดันดินขึ้นใหม่
เห็ดเผิงบ่ใครเห็นเนาะ
อืมนี่เห็ดเผิงบ่ค่อยเห็นอีกดอกนึง
อีกตัวนึง
โอ้นั่น โอ้ดอกงามแม่ง
อืม
เห็ดแดงอีกวะ
อืมก็เกี่ยวเห็ดตัวนี้แล้ว
เห็ดปวกพี่น้องบ้านี่ เป็นปวกจิกเด้อพี่น้องแต่ว่ามันเกิดจังไดดอก
เกิดบ่หลาย
นี่จูงงามๆอยู่นี่
เก็บหมองเก่าหมเศร้าแล้วนี่
อืมวนเวียนมาหมองเก่าหมองเสา
จุ่มหนึ่ง เหยือนบ่
สองดอก
ยังก็ว่าเป็นจูมสากหลากเนี่ย
เฮ็ดหยังก็เกิดบ่หลายปีนี้ กลางกลางปีมามัน สภาพอากาศมันบ่เป็นใจเฮ้ยจังไดบ่ฮู้พี่น้องโยมนี่คืออยู่พี่น้องนี่
ปล่อยจะตามยุมใครอยู่เนาะ
อืม
ว้าลำหอยคือบ่
ทำหวยละเมิดเนาะ
อืม
นี่สิทธิ์เลยนี่
ไปไปกับโพดลงในเด้อ พ่อยายเกียรติได้ไปติดตามเนี่ย
เป็นปวกจิกปวกข้าวดอล่ะพี่น้องปวกน้ำแกง
ก็ถือว่าออกหมูใหญ่อยู่มันหังยาย
อืม ออกยายไปทั่ว
อืม
ถ้ามองได้มันเคยเกิดก็อาจสิเกิดก็เป็นได้ แต่นี่เป็นไม้บ่ถนัดปานใดพี่น้องอาศัยยางปลูกยางตามเบา สรุปก็ถือว่ามันเรื่อยอยู่ ได้หลากหลายเห็ดอยู่มื้อนี้ อาจสิบ่ได้เห็ดบางชนิดล้วนๆเด้อพี่น้องมันสิเป็นขาเห็ดถูกเห็ด นี่เบิดถูกเห็ดเลยมื้อนี้ เห็ดขาวดินพี่น้อง
อยู่มากแห้ง
ยางงามอยู่ดีครับ
โอ้ อืมดีแท้
เอาตัวนี้เห็ดไข่หลังเขียวพี่น้องกอหลังเขียว
อืม
อ่ะพี่น้อง คือซีเมนต์เบิดหมันเลยล่ะพี่น้องบ้านี้ คือสิได้เดินทางกลับบ้าน สำหรับ คลิปวันที่สิบสี่กรกฎาคมมาไม้บ้านบกพี่น้องเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่มัน กับประมาณนึงอยู่พี่น้อง มันสิมีเห็ดร่วมหลากหลายเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทั้งเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดแดงน้ำหมากเห็ดขาวดินเห็ดหลังแหล่เห็ดปวกพี่น้องละโงก เห็ดผึ่งขาวผึ่งไข่ก็ได้หมันหลายเห็ดอยู่พี่น้อง เอาถือว่าสุดยอดคือกันพี่น้องมื้อนี้ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องมือใหม่ สำหรับมื้อนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง เอายายเกด
สวัสดีค่ะเล่าหลุนน้ำยายเกดไหมเด้อจากมืออื่นเราจะไปไม้ใด
เอาคอยรอลุ้นกับยายเกดกับคนส่องป่าใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ยายเกดบ่หาวปานใดเพราะว่า เห็ด หลายแต่เห็ดดอกพี่น้องบ่คือเห็ดละโงก แต่ก็มีสิลุ้นอยู่เด้อมื้ออื่นนี่
อืม
ติดตามเห็ดปวกนี่ล่ะคือมื้ออื่น เอาคอยรอลุ้นรอลุ้นนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ